สวัสดีครับ ผมนุอนุชิตจาก KinKaew9shop วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังบลูทูธ BASSPRO DUO จะเป็นไงนั้นเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม KinKaew9shop นะวันนี้ผมจะเอาหูฟังนะครับรุ่น BASSPRO DUO เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นก่อนนะครับผมเนี่ยกำลังหาหูฟังอยู่นะครับที่เป็นหูฟังบลูทูธนะครับเพื่อเอามาแทนหูฟังตัวเก่านะครับทีเนี้ยก็เลยลอง search หาใน YouTube นี่แหละก็เจอหูฟังเจ้าตัว BASSPRO DUO ตัวนี้นะครับในของช่องของ Seven Home Zen นะครับที่เขาวางจำหน่ายอยู่ก็เลยลองสั่งซื้อมานะครับก็ว่าจะมาลองทดลองใช้แล้วก็รีวิวให้เพื่อนได้ฟังนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเจ้าตัวหูฟัง BASSPRO DUO ตรงนี้นะครับที่จุดเด่นที่ผมสนใจก็คือเขาจะมีหูฟังแบบเกี่ยวหูแล้วก็แบบ in-ear ให้ด้วยนะครับซึ่งได้หูฟังเนี่ยนะครับ2ชุดเลยนะครับเราสามารถเลือกใช้งานได้เลยว่าเราต้องใช้งานในสถานการณ์แบบไหนนะครับแล้วก็ดูจากวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยมีให้เลือกทั้งสีดำแล้วก็สีขาวนะครับแต่วันนี้ผมได้สั่งสีดำมาให้เพื่อนได้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนดีกว่านะครับภายนอกกล่องเนี่ยเขาก็จะเขียนบอกว่าเป็น Dual Wireless Headphone นะครับก็คือมีหูฟังให้2ชุดอย่างที่ผมบอกไปนะตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับนี่เขาก็จะมีสีขาวด้วยนะครับว่ามีวันเดือนปีผลิตให้ด้วยนะตรงนี้เยี่ยมมากๆเลยนะครับนอกกล่องก็จะมี touch sensor ครับมีเป็น Type C Fast Charge ระยะประมาณ 10 เมตร สูงสุด 105 เดซิเบลใส่ in-ear แล้วก็สามารถใช้งานได้ทั้ง iOS และ Android นะครับเขาเขียนว่า Universal นี่คือรองรับหมดเลยนะครับที่เป็นสมาร์ทโฟนในรุ่นปัจจุบันนะครับเรามาดูภายในกันดีกว่าครับว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรให้บ้างขออนุญาตแกะกล่องนะครับ แกะกล่องมานะครับเราก็จะเจอคู่มือในการใช้งานนะครับคู่มือนี้ก็จะมีวิธีสอนการใช้งานต่างๆนะครับการเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อควรระวังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เนี่ยนะครับ วิธีใช้ นี่ตรงนี้แล้วก็มีเขาเรียกว่า วิธีใช้ที่เป็นภาษาไทยด้วยนะเป็นคู่มือภาษาไทยเลยนะครับตัวนี้มีบอก 1 2 3 4 ก็จะมี BASSPRO DUO A และ BASSPRO DUO B มี 2 ชุดนะครับก็จะบอกตรงนี้นะครับเราสามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง A และ B พร้อมกันนะครับแต่เราสามารถเลือกใช้งานได้ที่สมาร์ทโฟนหรือว่าเราเชื่อมต่อกับหูฟังที่สมาร์ทโฟนเนี่ยได้ 2 อันเลยนะครับนี้เขาก็จะเขียนบอกไว้ทีนี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีหูฟังอ่ะกล่องออกมานี่สวยงามเลยครับให้เพื่อนได้ดูอันนี้คือกล่องนอกนะครับกล่องที่เป็นเคสนะเขาเรียกว่าเคสข้างหลังเนี่ยจะเป็น USB Type C นะครับแล้วก็เขาจะมีสายให้ด้วยนะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีสายชาร์จที่เป็น Type C ให้ด้วยนะครับนี่เพื่อนดู สายชาร์จ Type C แบบนี้นะครับก็เป็น USB A แล้วก็เป็นหัว Type C นะครับหัว Type C เนี่ยก็คือเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับแล้วเราก็ไปเสียบอะแดปเตอร์นะครับชาร์จมือถือหรือพวกที่เป็น power bank ได้เลยนะครับดูที่ชาร์จกันไปแล้วนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตเก็บกล่องไปนะครับเจ้าตัวเคสของ BASSPRO DUO เนี่ยมีอะไรให้บ้างนะครับก็คือเปิดกล้องมานะครับเปิดขึ้นมาเพื่อนๆจะพบหูฟังนะครับสองอันแบบนี้นะครับก็จะมีที่แบบเกี่ยวหูแบบเกี่ยวหูนะครับแล้วก็ที่แบบ in ear นะครับก็จะเขียนว่า LR ด้วยนะก็จะแยกซ้ายขวาให้ด้วยนะครับ ตรงขั้วนะครับก็จะมีขั้วเนี่ยเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ โดยปกติมาเนี่ยเขาจะมีซีลนะครับซีลผมแกะไปแล้วแหละเขามีซีลกันชาร์จนะครับ แกะออกไปนะครับ เพื่อที่จะวางที่แล้วก็ชาร์จได้นะครับ เนี่ย นะครับจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กครับวางเข้าไปเขาก็จะดูดเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบเกี่ยวหูนะ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นขอบสีแดงๆตัดดำแบบนี้ก็สวยดีนะครับ ประมาณนี้ทัดตรงนี้นะครับ มีรูปรอยนิ้วมือทัดตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไมค์นะผมว่าเป็นไมค์นะครับ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ภายนอกเนี่ยดูสวยงามมากๆ เดี๋ยวเราเก็บเข้าไปก่อนนะเรามาดูแบบ in-ear กันบ้างนะครับ in-ear แบบ in-ear นะครับ ก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับนี่ นะครับ นี่ก็จะมีไมค์นะครับ แล้วก็สัมผัสตรงนี้นะ สัมผัสตรงก้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ in-ear เนี่ยก็สวยงามนะ คือหูฟังเจ้าตัว BASSPRO DUO ก็คือจะได้ 2 ชุดแบบนี้เลยนะครับซึ่งมันจะคุ้มมากๆเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เจ้าตัวหูฟังที่เป็นแบบเกี่ยวหูเนี่ย เราเกี่ยวไว้ที่หูนะครับ เขาก็จะรับเสียงภายนอกได้ หมายความว่าเราจะได้ยินเสียงภายนอกด้วย โดยปกติเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นหูฟังที่เป็น in-ear หรือว่าเป็น earbud นะครับ พอยัดเข้าไปในหูเนี่ยเขาก็จะตัดเสียงรบกวนหมดเลยนะครับ ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเกี่ยวหูเนี่ยเราสามารถฟังไปด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วย ตัวนี้อาจจะเหมาะเกี่ยวกับการคุยโทรศัพท์หรือการประชุมนะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การฟังที่แบบฟังพอดแคสต์หรือฟังอะไรที่แบบว่าไม่ต้องการรายละเอียดในการฟังเพลงหรือสุนทรีมากนะครับ หมายถึงว่าใส่เข้าไปเนี่ยเราเพื่อได้ยินเสียงรอบข้าง เราขับรถอะไรเงี้ยครับ หรือว่าเดินทางหรืออะไรเงี้ยที่ต้องการเสียงรอบข้างเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้จะเหมาะนะครับ เวลาใส่ขับรถ เวลาใส่เรียกว่าทำกิจกรรมที่ต้องได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ส่วนแบบ in-ear นะครับ แบบ in-ear แบบนี้นะครับ ก็คือพอเราใส่เข้าไปเนี่ยเราเปิดเพลงเนี่ยครับ เสียงเขาก็จะชัดเจนนะครับ คือเสียงเนี่ยก็จะตัดเสียงรอบข้างไปด้วยทำให้นะครับคุณภาพเสียงที่ได้ยินเนี่ยก็จะดีเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีเสียงเบสเสียงอะไรเนี่ยชัดเจนขึ้น แต่ว่าเขาจะไม่ยินเสียงรอบข้างนะครับ อันนี้เหมาะกับการฟังเพลงดูหนังนะครับ ที่ต้องการแบบอยู่ในห้องนอนอะไรห้องเงียบๆหรือว่านั่งทำงานที่ต้องใช้สมาธิอะไรเงี้ย วันนี้จะเหมาะนะครับ หูฟังนะครับ เจ้าหูฟัง BASSPRO DUO นะครับ หากใครนะครับต้องการโฟกัสกับงานนะครับ ตัวเนี้ยให้ใช้หูฟังตัวนี้นะครับ หมายความว่าได้ยินเสียงเพลง ได้ยินเสียงงานอะไรต่างๆ ที่เราต้องการฟังรายละเอียดสูงๆนะครับ ต้องใส่ตัวนี้นะครับ เพราะเขาจะ ปิดเสียงรอบข้างไปนะครับ พอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปิดทั้งหมดนะ หรือนะครับ เมื่อเวลาที่เราต้องการนะครับ สมมุติเราฟังแบบหูฟังแบบ earbud อยู่นะครับ นี่แบบ earbud อย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วเรามีเพื่อนๆมาหา แต่ว่ายังต้องการฟังเสียงที่เราสนใจต่ออยู่นะครับ เราก็สามารถสลับนะครับ วางตัวนี้ใส่เคสเข้าไป แล้วก็สลับตัวเนี้ยมาแล้วก็เกี่ยวหูใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่ออยู่กับสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวกันนะครับ อันนี้ก็พอหยิบออกมาเขาก็จะเชื่อมต่อเองได้เลยครับเขาเรียกว่าเทคโนโลยี Seamless Connection นะครับ สะดวกมากนะครับ สามารถฟังอะไรเนี่ยต่อเนื่องไม่สะดุดเมื่อเราเปลี่ยนหูฟังนะครับหูฟัง BASSPRO DUO ตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อ 2 เครื่องก็ได้นะครับเพื่อนๆ สมมุตินะครับเพื่อนๆ หูฟังที่เป็นแบบเรามีมือถือ สมมุติเรามีมือถือ 2 เครื่องนะครับแล้วอีกเครื่องนึงเนี่ยเชื่อมต่อที่ตัวเกี่ยวหูนะครับ แล้วสมาร์ทโฟนอีกเครื่องนึงเนี่ยต่อที่ earbud นะครับ ก็จะสามารถแยกกันใช้งานได้ด้วยนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อเครื่องเดียวกันก็ได้นะครับหรือเราสามารถเลือกที่จะใช้งานแบบไหนก็ได้นะครับ แบบพร้อมกันหรือว่าแบบแยกกันก็ได้นะครับ ซึ่งหูฟัง BASSPRO DUO ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมใช้งานมานะครับ เสียงเนี่ยเขาเรียกว่าเสียงดีเนี่ยเกินราคามากนะครับ ราคา 700 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าได้หูฟังนะครับที่เป็น 2 ตัวแบบนี้แล้วก็เสียงดีแบบนี้ด้วยเลยครับยี่ห้ออื่นถ้าซื้อ 2 ตัวนะราคาเนี่ย 2,000 กว่าบาทเลยนะครับ แต่ว่าซื้อตัวนี้อันเดียวเนี่ย700 กว่าบาทได้ถึง 2 ตัวเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อหูฟัง BASSPRO DUO นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องนำหูฟังนะครับออกมาจากกล่องก่อนนะครับ ถ้าเราไม่นำออกมาจากกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ เพราะว่าเขาก็จะปิดตัวบลูทูธไปนะครับ แล้วก็ชาร์จไปนะครับ เราจึงต้องนำออกจากกล่องก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้บลูทูธในมือถือของเราเนี่ยค้นหาเจอนะครับเราก็เข้าไปที่บลูทูธนะครับ ตอนนี้ผมใช้ Android ในการเชื่อมต่อนะครับ iPhone ก็จะคล้ายๆกันนะครับ เปิดเข้าไปที่บลูทูธเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราจะเจอนะครับ BASSPRO Duo A BASSPRO Duo B นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเลือกเชื่อมต่อได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมตัว BASSPRO Duo A ก่อนนะครับ ก็กด pair ไปนะครับ แบบนี้นะครับ เจ้าตัว BASSPRO Duo A เนี่ยก็จะเชื่อมต่อแล้วนะครับ เพื่อนๆดูสถานะว่าแบตเตอรี่ 100% นะครับ กดเข้าไปนะครับ เราอนุญาตการ call แล้วก็ audio นะครับ การ call เนี่ยก็คือให้สามารถใช้งานพวกเกี่ยวกับการโทรอะไรต่างๆ ได้นะ audio ก็คือฟังเพลงนั่นเองครับ ทีเนี้ยผมเชื่อมต่อ Duo A ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อ Duo B ไปด้วยเลยนะครับ เนี่ยกดเข้าไปแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ pair นะครับ ทีเนี้ยเขาก็จะเชื่อมต่อ Duo A กับ Duo B และเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนเนี้ยเราสามารถที่จะเลือกได้แล้วนะครับว่าเราจะสามารถฟังตัวไหนนะครับ อย่างเช่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงดูนะครับอนุญาตเปิดเพลงนะครับ แต่ว่าจะเปิดนานไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับเจ้าตัว earbud อยู่นะครับ สมมุติแล้วผมอยากใช้แบบเกี่ยวหูล่ะ ง่ายนิดเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่ออยู่ 2 อันใช่ไหมครับ ทีนี้ผมก็เก็บตัวนี้เข้าไป นะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะสวิตช์มาที่ตัวเกี่ยวหูนะครับ คือตอนนี้สวิตช์มาที่ตัวเกี่ยวหูแล้วนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายแค่นี้เองนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกับมือถือเครื่องเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เสียงจะดังไปที่ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า แล้วถ้าผมอยากใช้นะครับ เจ้าตัว earbud ทำไงนะครับ ก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็คือเก็บตัวนี้ครับ เก็บตัวนี้เข้ากล่องนะครับ เสร็จนะครับ ก็ยกตัว earbud ออกมา แบบนี้นะครับ แล้วก็กดเล่นต่อได้เลยเขาก็จะ connect อัตโนมัตินะครับ เสียงก็จะมาดังที่ตัวนี้นะครับ เป็นการสลับที่ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วเวลาใช้งานทำยังไงนะครับ ก็คือ1นะครับ แตะค้างเนี่ยนะครับ เราก็จะปิดหูฟังฝั่งที่เราต้องการจะปิดนะครับ หรือนะครับเราก็เก็บเข้าไปในกล่องเขาก็จะติดข้างเดียวนะครับ สมมุติเราอยากใช้ข้างเดียวนะครับ เราก็เก็บเข้าไปในกล่องข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็เสียบใช้อีกข้างหนึ่งนะครับ แตะสั้นๆนะครับ เพื่อเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงอย่างนี้นะครับ แตะครั้งหนึ่งเขาก็หยุดนะครับ แบบนี้นะครับ คือเราต้องแตะข้างล่างตรงนี้นะครับเนี่ยเราต้องสัมผัสข้างล่างตรงนี้นะครับ แตะค้าง 2 วินาทีนะครับ เพื่อเป็นการเลื่อนเพลงต่อไปครับเนี่ยเราแตะค้าง 2 วินาทีนะครับ แตะ 2 ครั้งนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นการเพิ่มเสียงนะครับ แตะ 2 ครั้งนะครับ ฝั่งขวาเป็นการลดเสียงนะครับ แบบนี้นะครับ แค่นี้หูฟังเจ้าตัว BASSPRO DUO ก็จะสามารถใช้งานได้แล้วครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากใครสนใจนะครับ หูฟัง BASSPRO DUO นะครับ ผมได้แปะลิงก์ข้างล่างไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ ในลิงก์ด้านล่างนะ ผมได้แปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครชอบวิดีโอนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้หน่อยละกันนะครับ เดี๋ยวหากมี gadget ตัวใหม่น่าสนใจเดี๋ยวผมเอามานำเสนอให้เพื่อนได้ดูอีกทีนึงครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ